ผมนะครับดีใจแทนคนไทยจริงๆนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับเป็นที่แรกของตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่เรามี หุ่นขี้ผึ้งเสมือนจริงนะครับเหมือนมากๆนะครับ นี่ครับพุ่มพวงดวงจันทร์ยอดรักสลักใจจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ก็มาถึงเนี่ยถ่ายออกมาปุ๊บรูปมาเนี่ยเหมือนจริงที่สุดนะครับเพราะว่าที่นี่จะมี ดาราไทยนักร้องที่มีชื่อเสียงนะครับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครมาก็ได้เจอแน่นอนนะครับมาถ่ายรูปแล้วก็เอากลับไปโชว์เพื่อนได้นะฮะ แล้วก็อยากจะบอกนะครับว่าถ้าเกิดใครได้เคยไปอังกฤษอเมริกานะครับก็จะมี Madame Tussauds ด้วยแต่ไม่ต้องไปไกลแล้วครับมาที่นี่ดีกว่า โอ้โหบรรยากาศนะครับก็ ใครมาที่นี่ครับก็ยิ้มแล้วก็ถ่ายกันมีมีความสุขมากๆเลยนะครับก็เจอแต่ดาราทั้งนั้นเลยคนแบบดังๆทั้งนั้นเลยนะฮะวันนี้ผมมาเนี่ยผมก็ คือเห็นเด็กคนนึงแบบหน้าตาดีเหมือนกันนะครับผมก็เลยแบบอยากจะชวนเขาไปเข้าวงการสักหน่อยเพราะว่า ดูแล้วเขาหน้าตาแบบดูมีสัมมาคารวะนะครับดูท่าทางจะ ดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับผมก็ชวนน้อง ไปเข้าวงการกับพี่ไหม รู้จักมอสไหมเนี่ย นี่มอสเนี่ยมอสนี่มอส คุย หยิ่งเหรอเนี่ยฮะ จะเข้าไหมวงการอ่ะ เดี๋ยวพี่พาเข้า นั่นนะมาทำยิ้ม ไม่คุยกับผมเลยครับ
เออพี่มอสครับ
อะไรนะฮะ
อันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งนิชคุณตัวแรกของโลกนะครับ
อ๋อ นี่ชื่อคุณนะครับหน้าตาอย่างนี้ครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห สูงเท่าไหร่เนี่ย ร้อยเกือบเก้าสิบมั้งฮะ คิ้วเข้มเหมือนผมเลยนะจมูกจมูกโด่งเหมือนกัน เห็นไหมตกลงเดี๋ยวพี่พาเข้าวงการนะครับน้องไม่ต้องห่วงรับรองดังแน่นอนเกาหลีไม่ดังหรอกที่เมืองไทยอะดังแน่นอน นี่ครับ ถ่ายอินสตาแกรมมาแล้วนะฮะแล้วก็ Twitter Facebook อัพเข้าไป เป็นพี่โดมขึ้นมานะครับ นี่ครับผมอัพไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวนะฮะจะให้ ชาว Twitter โหวตนะครับว่าผมกับนิชคุณ คนไหนหล่อกันนะครับตอนนี้ส่งไปแล้วนะฮะด้วยความแรงของ สาม จี AIS นี่ครับ
We're chewing gum from trading cards.
And stuntmen driving Matchbox cars.
We dare to jump the faster beans.
I'm fearless in my blue blue jeans.
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับเราอยากมาเจอดาราต่างประเทศหรือในประเทศนะครับตัว จะบอกว่าเป็นๆก็ไม่ใช่แต่ว่าผมว่าเหมือนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมาครับมาเที่ยวที่นี่นะครับ ได้เห็นทุกๆ คนนักบอลก็มีดาราก็มีนักร้องก็มีนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ใครที่เป็นลูกค้า AIS นะครับได้รับส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และมากไปกว่านั้นครับ ใครที่เป็นเซเรเนตนะครับได้ลดถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพียงแค่กดดอกจัน ห้าสี่ห้า ดอกจันตามด้วย แปดหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมโทรออกแค่นั้นเองครับ ได้รับส่วนลดแล้วครับ
Two, two, two more pushes on the swing. Swing, swing. We got one, two, three, four hours until sundown. I'll spend it
พิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า AIS
In my blue, blue jeans.